สวายอีกแล้ว เห็นปลาไหมตั้ง โอ้ตัวนี้ตัวที่3แล้วครับวันนี้ เห็นนะ ก็สุดท้าย เห็นตัวปลายัง
เห็นแล้วครับ
โอเค แอคกันหน่อย เดี๋ยวเพิ่งนะมีนี่ เอามันคู่กันนี่นะ ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ปิดยังยังไม่ต้องปิด ปิดยัง
ยังครับ
ยังนะโอเค เดี๋ยวได้ดูกันจัด นี่ วันนี้ครับ3ตัวเข้าไปแล้วเห็นไหม นี่ โอเคครับ